ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับ
กินทำไมเยอะนักหนา กินเดี๋ยวก็อ้วนหรอก
มันอ้วนหรอก กินแค่นี้มันจะอ้วนได้ไงฮะ เดี๋ยวก็ออกกำลังกายแล้วไงจะบ่นทำไมนักหนาเนี่ย
ปื้มครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าภาษาอีสานกับภาษากลางไม่เหมือนกัน
โบแมนครับ
อย่างจิ้งจกนี่เรียกว่า
ขี้เกียจ
คางคก
ขี้ขาก
และกูล่ะ
ขี้เหนียว
เฉียบ
พี่เบิ้ลครับ
ครับ
เขาอะไรน่ากลัวที่สุดครับ
เขาคิดจะกูด
ไม่ใช่
เขาวงกต
ผิด
เขาทรายกาแล็กซี่
ไม่ใช่
แล้วเขาอะไรวะ
เขาไม่รักมึงแล้วจำใส่หัวไว้ โถ ต่ออีกเขาหนึ่งนะครับพี่เบิ้ลเขาอะไรเสียใจที่สุด
เขาไม่รักมึงแล้ว
ไม่ใช่
เขามีคนใหม่แล้ว
ผิด
แล้วเขาอะไรอ่ะ
เขาไม่ให้เงินมึงหรอกห้าพันน่ะเพราะว่ามึงอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 เปื้ม
ครับ
เป็ดธรรมดาร้องยังไง
กาบกาบ
แล้วอย่างเป็ดฮอลลีวูดลิตเติ้ลดาร์กร้องยังไง อุ้ยจับหูไปเสียงนี้เลยเหรอ
ครับผม
ไหนรายงานตัวแบบปลื้มมากจีเป็นเสียงลิตเติ้ลดาร์ก สวัสดีครับผมปลื้มมากจีครับไหนลอง Happy Birthday แบบลิตเติ้ลดาร์ก เหมียวเมา เมาแล้ว
เบาเบา พูดมาดิว่ามันเจ็บ
เสียงแมวธรรมดา เสียงแมวธรรมดา แมวเห็นศัตรู แมวเห็นหมา เอากูเป็นหมาแบบนี้แมวอุ้ยมึงก็ได้เนาะ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับ
น้องครับ
ครับ
อยู่ไกลแฟนคิดถึงแฟนทำไงอะ
ทำใจดิ หาเมียใหม่คิดอะไรเยอะ
เจ็บบ่ เจ็บบ่มือ เจ็บบ่มือ แจ็บบ่